หาหน้าเจน ตัวนี้เป็นกบนานะครับ สีกบนา ไปดูกัน เรียบร้อยเรียบร้อย เจน กบกินกบนะครับตัวนี้ไซส์สวยนะครับเป็นกบนานะครับเป็นสีกบนานะครับ กบกินกบ นะครับบอดี้รูดขึ้นสายก็กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม นี่ครับ นั่น นะนี่ครับใครบอกว่า ไม่หมานหมานแน่นอนบอกเลยหมานแน่นอนนะครับ ฝากด้วยครับสีกบนา กบยางชัยภูมิ กดเข้า ขาตั้ง หาหน้าเจน มาแล้ว ข้างทาง หวานเจี๊ยบ กดออกนะครับ กบ สีเดียวกัน แต่คนละสี เรียบร้อย แมน ลายพด
โอ้แต่ดึงเงี้ยออกจากปาก